สวัสดีครับคุณผู้ชม และคุณผู้ฟังที่ติดตามช่อง YouTube Yossares Channel วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะกับในช่วงของซุบซิบซุบซิบชาวบ้าน แบบบ้านๆนะก็ นะเป็นเรื่องราวเรื่องของการประชาสัมพันธ์ นะเรื่องของการบริการการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ในด้านต่างๆ แล้วก็เป็นกระบอกเสียง นะให้กับทุกกลุ่มทุกอาชีพด้วย นะซุบซิบชาวบ้าน เราก็เหมือนเป็นโทรโข่งเหมือนเป็นลำโพงอะ ที่เราจะกระจายข่าว นะไปยังเพื่อนๆไปยังคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เรามีเรื่องราวข่าวแรกวันนี้ นะก็นะครับนะต้องเอาใจช่วยกัน นะสำหรับคนดีช่วยสังคมมาโดยตลอดคนนี้ นะคุณสิทธิโชคสุมณีงาม นะตอนนี้นะครับนะก็ ล้มป่วย นะที่เส้นเลือดสมองมีปัญหานะครับ นะตอนนี้ก็เข้ารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล นะกลุ่มเพื่อนสนิทมิตรสหาย นะครับนะศิษย์เก่าของวัดประดู่ในทรงธรรมโรงเรียนวัดประดู่ทรงธรรม นะให้ความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ นะก็ร่วมกันสวดมนต์ภาวนา นะครับว่าขอให้คุณตีใหญ่ นะหรือคุณสิทธิโชค นะหายจากอาการเจ็บป่วยในครั้งนี้ นะครับนะก็ขอให้นะครับนะพระคุ้มครอง นะเขาเรียกว่าคนดีผีคุ้มนะครับ ขอให้หายนะจากอาการเจ็บป่วยนะครับ ฉะนั้นนะครับนะคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยณปัจจุบันนี้ นะเราก็ต้องนะหมั่นนะครับนะตรวจเช็คตรวจสอบสภาพร่างกายของเรา นะไปหาหมอไปหาแพทย์ นะไปให้ท่านเนี่ยได้ตรวจเช็คนะปีละหนึ่งครั้งสองครั้งก็ยังดีนะครับ เรามีข่าวบริการข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวนี้นะครับนะเรื่องของฟุตบอลอะคาเดมี่ นะก็นะครับณสนามนี้ นะสนามนี้ก็คือสนามสยามซุปเปอร์คลับนะ อยู่ที่รามคำแหงนี่เอง นะตอนนี้เขาเปิดรับสมัครนะฟุตบอลเจ็ดคนนะฟุตบอลเจ็ดคนรุ่นอายุแปดปี แล้วก็รุ่นอายุสิบปี นะรุ่นละ แปดทีมเท่านั้น นะแล้วก็การแข่งขันนี่เขามีถ้วยพร้อมกับเหรียญให้สี่ทีมนะครับ นะสนามนี้นะสยามซุปเปอร์คัพ ก็อยู่ที่รามคำแหง นะค่าสมัครทีมเนี่ยทีมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะ นะก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับให้กับยุวชนเยาวชนของเราบุตรหลานของเรานะมาเล่นกีฬากันเยอะๆนะครับ อ่ะสนใจนะสอบถามกันไป นะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ติดต่อได้เลยนะครับนะกับคุณโป่งนะครับ นะก็เขาก็จะเริ่มนะครับนะวันเสาร์ที่สองธันวาคมนี้นะฮะ เสาร์ที่สองธันวาคมนี้สองพันยี่สิบสาม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะสนามซุปเปอร์คัพ รับสมัครฟุตบอลเจ็ดคนฮะรุ่น อายุแปดปีแล้วก็รุ่นอายุสิบปี นะรับสมัครรุ่นละแปดทีมเท่านั้น แล้วก็นะครับนะทีมที่จะได้ถ้วยพร้อมเหรียญเนี่ยนะครับก็มีสี่ทีม นะครับนะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะ สนามนี้อยู่ใกล้ๆกับรามคำแหง ค่าสมัครนะค่าสมัครทีมสมัครทีมละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น เอาย้ำนะฮะสนใจ ติดต่อประสานงานไปที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม นะครับ นะโดยเฉพาะเรื่องของกีฬาเนี่ยนะครับนะทางรายการนะครับนะทางช่องของ Yossares Channel นะสนับสนุนเต็มที่นะครับ นะผู้ผลิตรายการก็เป็นคนคอกีฬาเหมือนกัน อ้าวฝากกันไว้นะครับนะกับซุบซิบชาวบ้านถ้ามีข่าวสารข่าวบริการข่าวประชาสัมพันธ์อะไร แจ้งมานะครับนะที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สาม แปด เก้า ยินดีรับใช้นะทุกท่านนะครับ